ใครที่ตามหา TOYOTA HILUX REVO Z Edition ผ่อนถูก ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะวันนี้ผมนำรถกระบะมาให้อีกหนึ่งคันนะผมเป็นกระบะแบรนด์หลักปีใหม่ๆไม่ได้น้อยนะผมสบายๆคันนี้ผ่อนงวดไม่แพงด้วยนะครับมาดูเลยนะ สำหรับเจ้าคันนี้เลยครับผม TOYOTA HILUX REVO SMART Cab 2.4 นะครับตัว E Z Edition ปี 2019 คันนี้นะผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้นะผมเปิดราคาให้เลยแล้วกัน 399,000 บาท ผ่อนงวดประมาณ 7,200 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าออกรถ0บาทฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตจัดได้เลยนะครับผมคันนี้สำหรับออปชั่นนะครับผมมาดูกันที่ตัวรถนะด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำตัดโครเมียมนะครับตัวนี้เป็นโฉมหน้าหล่อนะครับผมสวยๆเลยนะด้านหน้านี่ผมบอกเลยว่าไฟหน้าใสกริบเลยนะครับผมเนี่ยไฟหน้าสวยๆจากโรงงานเดิมๆนะมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันที่ด้านข้างนะผมด้านข้าง Z Edition แท้จะเป็นโป่งแบบนี้นะผมโป่งใหญ่แบบนี้สำหรับลูกค้าไหนที่อยากจะใส่ล้อแม็กนะครับผมเขาทำมาให้นะครับตัวนี้ก็คือล้อจะไม่ล้นเลยนะ มาชมที่ล้อกันต่อนะครับสำหรับล้อนะผมคันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานส่วนยางผมเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ16นะครับผมบอกเลยว่าใช้งานยาวๆเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะขับขี่ดียางนิ่มนะครับมาชมด้านข้างต่อนะครับผมนี่มาพร้อมกับหูกระจกแบบชุบโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกด้วยครับผม โอเคเราไปรับชมภายในกันต่อครับสำหรับภายในนะครับผมคุมโทนสีดำมาเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับคันนี้ ส่วนระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยนะครับผมด้านกลางก็จะมีระบบเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมเลขไมล์คันนี้ 102,000 โลนะครับที่สำคัญคันนี้ก็ได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยนะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้ Airbag 3 ลูกพร้อมใช้งานเลยนะ สวยนะครับผมเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับคันนี้เปิดแคปได้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าโอเคเราไปรับชมกันต่อครับด้านหลังครับด้านท้ายนะผมมาพร้อมกับไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้มีไฟเบรกจุดที่ 3 มาตรงกระบะฝาท้ายแล้วก็มาพร้อมกับมือเปิดแบบชุบโครเมียมเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยมากคันนี้เป็นตัวรองท็อปด้วยมาพร้อม กับกันชนท้ายด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะแถมให้เลยครับเอามารับชมกันต่อครับที่ห้องเครื่องครับผมสำหรับคันนี้นะได้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับคันนี้สวยเดิมห้องเครื่องเดิมโรงงานนะครับผมไม่เคยตกแต่งห้องเครื่องมาเลยนะคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับจากโรงงานนะสวยเดิมจริงๆนะคานหน้าเดิมทุกจุดเลยนะเม็ดอาร์ครูกลมรูเหลี่ยม ฝั่งขวามีแผ่นเพจมอกเดิมๆจากโรงงานนะครับและที่สำคัญคันนี้ผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าไหนที่สนใจคันนี้นะครับผม TOYOTA HILUX REVO SMART Cab 2.4 E Z Edition ปี 2019 นะครับคันนี้ผมเปิดราคาให้ 399,000 บาท ผ่อนงวดประมาณ 7,200 บาทเท่านั้นเองนะครับผมไม่มีเครดิตออกรถ0บาทฟรีดาวน์นะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับผม ที่สำคัญยังไม่พอนะผมมีของแถมมาให้ฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีทำสัญญาถึงต่างจังหวัดนะครับผมสัญญาผ่านก็ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็ยังไม่พอมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนแถมให้คุณลูกค้าอีก 1 ปีเต็มนะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะผมโทรหาผมเลยที่เบอร์ 0812386699 ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายครับ